กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนมื้อนี้แม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกินตำแตงกุ้ง lobster นะคะ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋าเนื้อเยอะๆจ้ะแล้วก็มีกุ้งลายเสือมาแจมนำเด้อจ้าเด้อแล้วก็ผักมาเป็นสวนคือเก่าเลยจ้ะพี่น้องจ๋าอ่าจังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ่าแม่แม่ลีเนี่ยเด้อค่ะอ่ามือใหม่สมัครเล่นนะคะ YouTube ในอเมริกานะคะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออย่างสูงเด้อก่อนกินกะขอราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลรวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Mary eat spicy uh, cucumber salad and lobster. So yummy, yummy, wanna join with me, my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a great day. Have a wonderful day. Please subscribe, like and share my video. Thank you so much. Love you all, my dear friend. อ่ามื้อนี้แม่แม่ลีก็คือเก่าเด้อจ้าเด้อมีเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเลยจ้ะแต่งใหม่ๆสดๆร้อนๆล่าสุดเลยจ้ะเด้อชื่อว่าเพลงฉันอยู่ชมรมทิ้งผัว เป็นเพลงแนวตลกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าก็คือถ้าผัวดีเราก็ไม่ทิ้งเราก็อยู่กับเขาตลอด แต่ถ้าผัวไม่ดีก็อย่าทนนะพี่น้องเด้อผัวบางคนขี้เหล้าเมายาเนาะแล้วก็ไม่ดูแลเจ้าชู้ทนได้ก็ทนไปแต่ว่าสำหรับ ผู้หญิงบางคนเพิ่นบ่ทนเด้อจ้ะเด้อฉันอยู่ชมรมทิ้งผัว เชิญฟังเลยจ้ะม่วนบ่ม่วนก็ติชมให้เด้อจ้ะเด้อ <laughs> ความฝันอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กเป็นจริงแล้วในช่องยูทูบเบอร์ของตัวเองเด้อจ้ะในช่อง channel ของตัวเอง ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆ มาสมัครสักทีฉันจะไม่ทิ้งคุณไป ผู้ชายแสนงอนเจ้าชู้อย่ามา คุณจะเสียเวลา เพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายจังไรก็อย่ามา คุณจะเสียเวลา เพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลายใจก็อย่ามา คุณจะเสียเวลา เพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจหมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลา เพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามา คุณจะเสียเวลา เพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมียคุณรีบเข้ามาคุณจะไม่เสียเวลา เพราะฉันไม่ทิ้งคุณไปแน่นอน ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลยผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆมาสมัครสักทีฉันจะไม่ทิ้งคุณไป ผู้ชายเส้นงอนเจ้าชู้อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายจังไรก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไปผู้ชายหลายใจก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจหมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมียคุณรีบเข้ามาคุณจะไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไปแน่นอน <laughs> ม่วนบ่จ้าสรุปก็คือผู้ชายดีๆเข้ามาเลยไม่ทิ้ง แต่ผู้ชายไม่ดีไม่ต้องมาเสียเวลาฉันทิ้งแน่นอน <laughs> เป็นเพลงด้วยพี่น้องเด้อบางคนก็อินโอ้ไม่ใช่นี่ <laughs> ทิมไม่ตัว โนคนคนดีๆไปทิ้งเขาทำไมล่ะจ๊ะ <laughs> คนดีๆก็เก็บไว้เด้อเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะย่ำเฒ่าย่ำแก่ บางคนถามว่าแม่ไม่รีผมหายไปใส่วาสนะ มันฮ้อนเด้พี่น้องในอเมริกาตอนนี้ตัดทิมนะคะ ซอยๆออกให้มันเหลือหน่อยๆมันจะได้สบายเนาะตัวเรามันร้อนมันอารมณ์เราจะเสียนะคะถ้าเกิดร่างกายเรามันอบอ้าวหรือร้อนเกินไปเฮ็ดโตให้มันสบายสบายถ้าอารมณ์เราดีทุกอย่างมันจะดีเด้อพี่น้องเด้อมาฟังเพลงกับกินตำแตง กุ้ง lobster เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเด้อจ้ะเด้อต้องกราบขอบคุณหลายๆที่เสียสละเวลาอันมีค่าของพี่ของน้องเขามาส่องมาแย่งช่อง YouTube มือใหม่สมัครเล่นของแม่แม่ลีผิดพลาดประการใดกราบขอโทษกับไพ่แต่งเพลงบ่สุภาพหรือว่าบ่สุภาพกินบ่สุภาพบ่ถึกใจผู้ใดก็กราบขอโทษกับไพ่อย่างสูงเด้อจ้ะเด้อ ฟังฟังไปนำแล้วก็กินไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ลองไปนำกันเด้อ
มื้อนี้แม่แม่ลีมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะแต่งเองร้องเองนะคะมาฝากพี่ตอนน้องสู้ผู้สุคนเก่าจ้า ชื่อว่าเพลง ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวนะคะ
ชมรมทิ้งผัว
เชิญฟังได้แล้วจ้ามวนๆ
ผัวดีๆก็อย่าไปทิมเขาเด้อพี่น้องเด้อ ลุยเลยนะ ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆมาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป
ผู้ชายเส้นงอนเจ้าชู้
ชายฉันงอนเจ้าชู้อย่ามา
อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายจังไรก็อย่ามา
ชายจังไรก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้ง ผู้ชายหลายใจก็อย่า
ก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
คุณจะเสีย ผู้ชายใจหมาก็อย่า
ก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
คุณจะเสียเวลา ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามา
ลวงก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
คุณจะเสียเวลาเพราะ ผู้ชายขี้เมา
เอาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
จะเสียเวลา ผู้ชายใจร้ายก็
ก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไปตำแตงเด้อพี่น้องเด้อ
เสียเวลา ไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามา
แซ่บๆเลยจ้ะเผ็ดๆแซ่บๆอืม
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
เผ็ดแซ่บ
ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมียคุณรีบเข้ามาคุณจะไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไป
อืม กุ้ง lobster อือหือ
แน่นอ น ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆมาสมัคร
เฉ ยๆนิสัยดีๆสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไปผู้ชายดีๆอย่าไปทิ้ง <laughs> เจ้าชู้เจ้าชู้ทิ้งไปเลย
ไป ผู้ชายเส้นงอนเจ้าชู้ อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อือหือแซ่บอ่ะ
ผู้ชายจังไรก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อืม
ผู้ชายหลายใจก็อย่ามา
อืม กุ้ง lobster
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมีย
นิสัยดีๆจริงใจจริงใจรักลูกรักเมียรีบเข้ามา
คุณรีบเข้ามา ฉันไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไป
อือหือ
แน่นอน
กุ้ง lobster ตัวใหญ่เลยพี่น้องจ๋า
จบแล้วจ้ามวลวาจากราบขอบพระคุณอยังสูงด้วยจ้าเด้อรักนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
ตำแตงเข้ากันดี
เจอกันเพลงหน้าจ้า
เผ็ดๆแซ่บๆพี่น้องจ๋า
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคน
อือหือ กินน้ำด้วย
มื้อนี้แม่แม่ลีมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะแต่งเองร้องเองนะคะมาฝากพี่ตอนน้องสู้ผู้สุคนคือเก่าจ้า
น้ำปลาร้า แซ่บๆพี่น้องจ๋า
ชื่อว่าเพลง ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวนะคะ เชิญฟังได้เลยจ้ามวนๆน้ำกันจ้า
สรุปก็คือผัวไม่ดีอย่าทน
ฉัน อยู
ทิมร่ถ
ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย
<laughs> ถ้าอดทนบ่ได้ล่ะก็ทิมรถ
ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆ
ถ้าผู้ชายดีๆอย่าทิ้งเขาเด้อพี่น้องเลย
มาสมัครสักที ฉันไม่ทิ้งคุณไป ผู้ชายแสนงอนเจ้าชู้อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายจังไรก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อื้อหือ
ผู้ชายหลายใจก็อย่ามา
แซ่บคักพี่น้องจ๋า
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อื้อหือ
ผู้ชายใจหมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
กุ้ง lobster
ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามา
ก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมียคุณรีบเข้ามาคุณจะไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไปแน่นอน
เผ็ดเราเด้อบาดที่นี่
ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย
อืม หมดไปตัวแรกตัวสองพี่น้องจ๋า
ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆมาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป
lobster ตัวสอง อือหือ เนื้อเยอะมาก
ผู้ชายแสนงอนเจ้าชู้อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายจังไรก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
เผ็ดๆแซ่บๆ
ผู้ชายหลายใจก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจหมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามา
อื้อหือสุดยอด
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมียคุณรีบเข้ามาคุณจะไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไปแน่นอน จบลงจ้ามวลว่าจากราบขอบพระคุณอยังสูงด้วยจ้าเด้อรักนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า เจอกันเพลงหน้าจ้า
กุ้งลายเสือพี่น้องจ๋า
กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคน
อืม เนื้อหวาน
มื้อนี้แม่แม่ลีมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะแต่งเองร้องเองนะคะมาฝากพี่ตอนน้องสู้ผู้สุคนคือเก่าจ้า ชื่อว่าเพลง ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวนะคะ เชิญฟังได้เลยจ้ามวนๆน้ำกันจ้า ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชาย
เฉยๆนิสัยดีๆ
มา
มาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป
ผู้ชายแสนงอน
เจ้าชู้อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายจังไรก็
อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายหลายใจก็
อย่ามา
คุณจะเสียเวลา
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยตำแตงแซ่บๆเลยจ้ะ
ผู้ชายใจมาก็
บางคนเพิ่นถามว่าเจ้าคือบ่เอาอึ่งมากินโชว์เนี่ยว่าซั่นโอ้โหยอเมริกาหาอึ่ง แถวใดล่ะจ้ะ อยากกินอยู่ อยู่เมืองไทยอาหารบ่อึดเด้พี่น้อง แต่อยู่นี่บ่มีดอกจ้ะอึ่ง
ผู้ชายขี้เมา
กบยังหายากเลย เคยไปซื้อกบตลาดจีนมามันเละๆไหมจ๊ะเขาแช่เย็นไว้โดนพุ่นเนื้อเละเบิด บ่คือบ้านเฮาเนาะเมืองไทยหากินง่ายอีหยังก็ได้ อยากกินไข่มดแดงมาอยู่นี่ตั้งหลายสิบปีก็ยังบ่ได้กินไข่มดแดง
คุณจะเสียเวลา
หายากอีหลี เคยซื้อไข่มดแดงมากินแล้วมันเน่าไหมพี่น้องมันมันบ่สดบ่บ่แซ่บคือบ้านเฮาเด้
แม่นแม่น
กุ้งไล่เสือพี่น้องจ๋า
รีบเข้ามา
เนื้อหวานๆเลยจ้ะ
เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไป
อื้อหือสุดยอด กินกับตำแตง
ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆมาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป ผู้ชายแสนงอนเจ้าชู้อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายจังไรก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลายใจก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจมาก็อย่ามา
สุดยอด
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
กุ้ง
ผู้ชายหลอกลวงก็อย่า
เนื้อหวานๆเลยจ้ะ
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อื้อหือ
ผู้ชายนิสัยดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมียคุณรีบเข้ามาคุณจะไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไปแน่นอน จบแล้วจ้ามวลว่าจากกราบขอบพระคุณอยังสูงด้วยจ้าเด้อรักนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีจ้า
อืมเผ็ด
เจอกันเพลงหน้าจ้า กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคน มื้อนี้แม่แม่ลีมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ แต่งเองร้องเองนะคะ มาฝากพี่ตอนน้องสู้ผู้สุคนคือเก่าจ้า
ยิ้มหลายบ่ได้
ชื่อว่าเพลง
<laughs>
ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวนะคะ
มี <laughs> ยิ้มไม่สวย
เชิญฟังได้แล้วจ้ามวนๆน้ำกันจ้า
ผักติดแขวบ่งาม <laughs> ชมรมเชียงผัว
ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย
อื้อหือ เนื้อหวานดีพี่น้องจ๋า
ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆ มาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป
อืม ผัก
ผู้ชายแสนงอนเจ้าชู้อย่ามาคุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อืม กุ้ง ลายเสือ
ผู้ชายจังไรก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลายใจก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจหมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
เนื้อหวานหวานพี่น้องจ๋า
ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามา
อือหือสุดยอด
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
โดนๆได้กินตำแตง
ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามา
<laughs> ตำเองแซ่บ
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายนิสัยดีๆ จริงใจจริงใจ แมนแมนรักลูกรักเมีย คุณรีบเข้ามา คุณจะไม่เสียเวลาเพราะฉันไม่ทิ้งคุณไป แน่นอน
เผ็ด
ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย
เผ็ดแต่แซ่บ
ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆ มาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป ผู้ชายแสนงอนเจ้าชู้อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
อือหือ
ผู้ชายจังไรก็อย่ามา
กุ้ง
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
กุ้งมังกร อือหือ
ผู้ชายหลายใจก็อย่ามา
อร่อยมาก
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจหมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายหลอกลวงก็อย่ามา
แซ่บหลาย <laughs> หมดแล้วพี่น้องจ๋าเกลี้ยงเลยตำแตง
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ขออนุญาตกินน้ำกันเด้อ
ผู้ชายขี้เมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายใจร้ายก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป ผู้ชายขี้โมโหก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนมื้อนี้แม่แม่ลีมีเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ
ฟังเพลงก่อนไปเนาะพี่น้องเนาะ
แต่งเองร้องเองนะคะ มาฝากพี่ตอนน้องสู้ผู้สุคนคือเก่าจ้า
ทาลิปสติกก่อน
ชื่อว่าเพลง ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวนะคะ
<laughs> สวยไป
เชิญฟังได้แล้วจ้ามวนๆน้ำกันจ้า
ยังติดฟันบ่
ฉัน
อยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆมาสมัครสักที
ฉันไม่
ทิ้งคุณไป
ผู้ชายเส้นงอนเจ้าชู้อย่ามา
คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายจังไร
ก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายหลาย
ใจก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายใจมา
นะก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายหลอก
ลวงก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายขี้เมา
เมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายใจร้า
ร้าย ยก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายขี้โม
โมโหก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายนิสัย
ดีๆจริงใจจริงใจแมนแมนรักลูกรักเมีย คุณรีบเข้ามา
คุณจะไม่
เสียเวลา
เพราะฉันไม่ทิ้ง
คุณไปแน่นอน ฉันอยู่ชมรมทิ้งผัวหากใครไม่กลัวก็มาสมัครเป็นผัวฉันได้เลย ผู้ชายเฉยๆนิสัยดีๆ มาสมัครสักทีฉันไม่ทิ้งคุณไป
ผู้
ชายเส้นงอนเจ้าชู้
อย่ามา
มา
คุณ
จะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายจังไร
ก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายหลาย
ใจก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายใจมาก
ก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชาย
หลอกลวงก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายขี้เมา
เมาก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายใจ
ร้ายก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้ชายขี้
โมโหก็อย่ามา คุณจะเสียเวลาเพราะฉันต้องทิ้งคุณไป
ผู้
ชายดีดีดีๆจริงใจจริงใจ
แม่นแม่
แมนรักลูกรักเมีย คุณรีบเข้ามา คุณจะไม่เสียเวลา เพราะฉันไม่ทิ้งคุณไป แน่นอน
จบแล้วจ้า
ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อ ในเนื้อเพลงอาจจะมีคำบ่สุภาพหลายคำที่ทำนองว่าด่าผู้ชาย <laughs> ปกติก็บ่ด่าเด้ <laughs> แต่ว่า ก็บางคนก็นิสัยบ่ดีดีเนาะก็ถิ่มไปโลดพี่น้องก็ทนบ่ได้นะคะ เป็นผู้หญิงอย่าทนนะคะ บางคนก็ทนศอกทนเข่าให้ผัวตบตีโอ้ยเนาะไม่ต้องทนพี่น้องจ๋าอยู่คนเดียวหาเงินเลี้ยงลูก ทำตัวให้มีคุณค่าด้วยพี่น้องเด้อสู้ๆนะคะ พี่น้องจ๋าเอ่อเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนในโลกนี้นะคะ ถ้าถ้าผัวดีผู้ชายดีก็อย่าไปถิ่มเขาเด้อมันบาปกรรมนะพี่น้องจ๋ารักเขา ถ้าเขารักเรานะ แต่ถ้าเขาไม่รักไม่ดีกับเรา อย่าแคร์ <laughs> ไปคนละทางโลด ชีวิตบ่อยู่ร้อยปีดอก เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงเด้อรวยๆเฮงๆนะคะ Thank you my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. See you next video soon. Thank you so much. เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะคะทุกคน แม่ก็ไปเยี่ยมบ้านสุปูสุคนอาจจะซาจักหน่อยเด้อ รักนะทุกคน สวัสดีค่ะ